ใช่แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้เชิงประกาศหรือว่าไม่ได้เชิงขายของอะไรขนาดนั้นแค่แค่บอกให้คนรู้ว่าเออผมยังโสดอยู่นะแค่นั้น <laughs> ครับ
อยากขายของละ
<laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบเอ้ยใครสนใจแบบทักเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นครับผม
แล้วมีคนทักเข้ามาไหมคะพอพอเราบอกว่าเออเนี่ยเราโสดนะเรา
น่าจะมีนะครับน่าจะมีเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือผมไม่ไม่ใช่เด็กติดโซเชียลเท่าไหร่ครับผมผมเลยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปอ่าน ดี เอ็ม ด้วย
แต่แปลว่าไม่เคยเข้าไปดูว่ามีคนมีใครเข้ามา
เคยเข้าไปดูแค่เวลาทำงานครับผมเวลาแบบไปทำงานกับเอ่อ global เงี้ยครับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวก account แบบพี่ๆที่แบบเป็นเพื่อนต่างประเทศที่แบบเราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีแอบเข้าไปดูบ้างว่าแบบเผื่อพี่เขาแท็กรูปมาหรือแท็ก story มา
แปลว่าถ้าใครจะจีบกับคือไดเรกไม่ช่วย
อะไรแบบเนี้ย ก็ถ้าเห็นก็อาจจะช่วยครับแต่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะครับผมและโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากอยากรู้จักแบบ เจอหน้าค่าตากันก่อน
เวลาเห็นด้วยด้วยด้วย
ค่อยทำความรู้จัก
ด้วยตาเนื้อนะมันมันไม่มันไม่
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นก่อน
มันไม่เจอใครที่ทัชใจบ้างเลย
มีมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับผม
จีบสิคะ
<laughs> มันผ่านมานานแล้วเหมือนกันครับผมก็ไม่
อายุ
ให้มันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วกันครับผมแค่มันไม่ได้มีจังหวะได้คุยได้อะไรก็นั่นแหละตามจังหวะครับ
แต่เขาบอกว่าถ้าพี่กัฟอยากจะมีแฟนพี่กัฟต้องออกจากบ้าน
<laughs> แล้วให้แฟนหาที่บ้านไม่ได้ครับ
เขาใครใครเขาจะกล้าเข้าบ้าน
เราต้องเราต้องหาแฟนก่อนลูก เราต้องหาแฟนก่อนเนาะ
อ่าก็อาจจะเจอเจอตามที่ทำงานอะไรอย่างนี้แทนเนี่ยครับเป็นเป็นจังหวะเวลาที่เราออกจากบ้านนี่คือเวลาทำงานนั่นเองครับ
ความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
อะไรนะครับ
ความโสดที่ทำให้เหงาไหมครับ
เหงาไหม เอ่อเอาตอบจริงๆหรือตอบแบบดาราดีครับ
เอาแบบกลัฟอะ
ถ้าตอบดาราก็ไม่ค่อยเหงาอ่ะเพราะมีน้องแมวสองตัวอยู่ที่อยู่ที่ห้อง
ตอบจริงๆอะ
เออจริงก็เหงาแหละก็เหงาแหละเพราะว่าเอาจริงๆน้องแมวเขาก็ช่วยเราได้ในส่วนเรื่องของการทำงานและกันที่แบบเราทำงานกลับมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยได้มาเจอหน้าน้องได้มาเล่นกับน้องก็ช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยเราแต่ว่ามันก็จะ ต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบ คอยช่วยฮิวทางใจบ้างครับ
อยากมีที่ปรึกษา
อ่ะถ้ามีก็ดีถ้ามีแล้วปรึกษาได้ด้วยก็ยิ่งดีมากๆเลยครับ
เพื่อนๆหาให้บ้างไหมคะ
อะไรนะ
เพื่อนๆ รอบข้าง
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยผมว่าเพื่อนๆเขารู้นิสัยผมมากกว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดสมมุติแบบผมจะคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมาแบบ จากตัวผมเองเขาเลยแบบไม่ค่อยจะยัดเยียดใครเข้ามาให้เท่าไหร่ ครับ
ปัญหาหลักๆอยู่ที่ตัวเรา
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
แต่ว่าแบบพอมันมีข่าวคอมเมนต์ส่วนใหญ่บอกว่าไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าเป็นโสดจริงๆไม่รู้คนบอกว่า
<laughs> ทำไมอ่ะ หน้าผมเหมือนคนมีแฟนอย่างเงี้ยครับ
เออเขาบอกว่าแบบหน้าตาอย่างจะโสดเหรอ
อื ก็จริงนะก็ก็ก็โสดจริง
คำว่าก็จริงแต่สะดุ้งอยู่
ก็โสดจริงก็โสดจริงไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็ก็มันไม่มีใครครับมันมันก็โสดนะครับ
เราฝันมาทางนี้
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าคือแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบต้องแบบวิ่งตามหาหรือแบบ
เอาไม่ ไม่เลยครับผมก็ก็อย่างที่บอกคือให้มันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็จังหวะดีกว่าเราอาจจะแบบทำงานงานหนึ่งให้มีโอกาสได้ไปเจอคนที่เราถูกใจอะไรอย่างเงี้ยผมขอให้มันเป็นเรื่องนั้นดีกว่า
โสดมากี่ปีแล้วคะตอนนี้
อ่าถ้าแบบ
โสดจริง
โสดโสดจริงๆก็สามปีถึงสี่ปีได้แล้วเหมือนกันนาน
นี่เลย
ใช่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 สามสี่ปีประมาณนั้นก็ตั้งแต่ช่วงเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะเป็น feel แบบคุยคุยมากกว่าแต่ก็ไม่ได้แบบมีคบใครจริงจัง
แล้วตอนนี้มีคนคุยไหมครับ
ไม่มีครับ
กลัฟคิดว่าคนแบบไหนทำให้กลัฟตกหลุมรักได้
แบบพี่ไหม
อ่าคนใหม่จะทำให้ตกหลุมรักได้ไหมก็ต้องได้แหละครับ
แบบไหนแบบไหนคนแบบไหน
อ่าเอาละเริ่มละเริ่มเขินละ คนแบบไหนเหรอครับก็คนที่เข้าใจเราแล้วกันคนที่คอยสนับสนุนเราในการทำงาน คนที่รักครอบครัวเราเหมือนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดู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 เออทำไมเดินเออ
ทำไมต้องเขินเวลาที่ต้องบอกสเปคอะทุกครั้งที่แบบพอถามเรื่อง
เอ้ย คือ ไม่รู้ว่ามันเขินเองครับมันเขินเอง
ตอนนี้คอแดง ตัวแดงมาก ตัวแดงมาก ตัวแดงมาก
เราเราเบรกเบรกถ่ายกัน <laughs> อ่ะถามต่อถามต่อถามต่อถาม
ทำไมมันแบบทำไมมันอาการเขินทุกครั้งที่เวลาต้องพูดถึง
ก็มันไม่มีอะครับมันไม่รู้จะพูดถึงใครอะมันแค่พูด
แล้วถ้าเกิดมันมีมันยิ่งเขินกว่านี้เหรอ
คนคนที่มันอยู่เนี่ยก็อาจจะเขินกว่านี้
เออนั่นแหละ
<laughs> ใช่ใช่ใช่มัน
เราต้องแบบคลั่งรักสุดๆได้เลยใช่ไหม
ก็จริงๆผมเป็นคนที่ก็ข้างรัก ข้างรักระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็เคยพูดไปหลายทีแล้วแหละว่าเราเป็นคนที่แบบติดติดเหมือนกันถ้ามี ครับติดติดแฟนติดแฟน อ่านั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่ติดแฟนเป็นคนติดติดแฟนเหมือนกันถ้าเกิดสมมติถ้าถ้ามีอะไรเงี้ยของใครหรือเปล่าครับ
ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
อ่ะครับ เดี๋ยวเหยียบครับ
แต่ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้ปิด
ไม่ผิดไม่ผิดอยู่แล้วคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีอ่ะเราอยากอวดได้วยซ้ำ <laughs> ใช่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นความความน่ารักของแฟนเราแล้วกัน ถ้ามีนะถ้ามีนะ
เดี๋ยวกลับไปวันนี้ก็เปิด
ครับ
ดี เอ็ม เลย เปิดแบบให้เห็นว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกลับไปเช็คหน่อยดีกว่าเผื่อเผื่อมีเผื่อมีเผื่อมี
แปลว่าจริงๆไม่ใช่คนที่แบบถ้าจะมีใครสักคนไม่ได้คิดที่จะปิดบังว่าเอ้ยฉันจะต้องแบบ ลงอะไร
อ่าผมว่ามันอยู่ที่การคุยกันด้วยแหละผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติสองคนโอเคที่จะเปิดหรือว่า happy ที่จะแบบใช้ชีวิตแบบนี้ก็จะใช้ชีวิตตามที่สองคนโอเค happy ครับผมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ happy ที่จะเปิดตัวอะไรก็เดี๋ยว เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าคุณทำงานเยอะขนาดนี้มึงจะเอาเวลาที่ไหน
เวลาทำงานเนี่ยแหละครับ <laughs>
ทำงานไง
ไม่ก็เผื่อเผื่อเผื่อได้เจอใครที่แบบเวลาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
คนน่าจะมาประมาณสักเป็นพันคน
เออ
<laughs> ยัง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 ไม่เจอ
เจอหรือยังพัน
ยังไม่เจออยู่แต่ในห้องครับไม่ไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่แต่ในห้องแต่งตัวครับ
อ่ะช่วงนี้มีงานอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้อ่ะก็จะมีอ่าเป็น อะไรอะครับ
กลับกลับมา
ซีรีส์จบไปแล้ว
เออจบไปแล้ว
ก็จะเหลือโปรเจกต์ที่รอปล่อยแล้วกันก็จะเป็นพวกเอ่อ
อ่ะ เกี่ยวเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
โปรเจกต์ โปรเจกต์อะไรสักอย่าง ที่กำลังถ่ายทำเออที่กำลัง ดำเนินการอยู่ <laughs> ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับผมก็ก็มีแล้วก็มีอาจจะเป็นเรื่องของแฟชั่นแล้วก็เพลงที่แบบจะตามมาเร็วๆนี้
อ่า
พอล่าสุดก็เปิด วี เอ
อ๋อใช่ครับผมก็เอ่อเพิ่ง announce เอ่อ brand ambassador ของทาง Onitsuka Tiger ไป
พี่ใบเฟิร์นด้วย
ใช่ใช่ใช่ของพี่ใบเฟิร์นด้วยครับ
ช่วงนี้งานละครเข้ามาบ้างไหมครับ
ละครเหรอครับก็มีที่คุยไว้แล้วกันมีที่คุยแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ลงตัว ครับผมก็มันติดปัญหานิดนึงพอปัญหานี้จบก็มาติดอีกปัญหาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเลยอาจจะแบบขยับขยับเลื่อนไปเรื่อย
เพราะตอนนี้เหมือนช่องสามก็เปิด open มากขึ้นนะเพราะอย่าง
ๆใช่
น้องเราก็ไปเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกร
อ๋อใช่ไมกี้ใช่ไหมครับผมหมูดีใจกับน้องมากเพราะว่าเคยก็ได้คุยกับน้องเหมือนกันเพราะน้องก็แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับน้องมากๆเราก็ดีใจที่แบบเออเห็นน้องแบบก้าวมาได้ถึงตรงนี้ตั้งแต่วันแรกเงี้ยครับดีใจ
เห็นพี่กัฟใน
เออเราจะลองบ้างไหมทำแบบนี้บ้างไหมแบบว่าเออลองลองลองไปทำงาน
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอยากทำแน่นอนครับผมเพราะว่าพิธีกรก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างละกันที่อยากจะลองลองทำให้ครบในในอาชีพในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กับที่อื่นบ้าง
พิธีกรอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ กีฬากีฬาก็ได้กีฬาน่าจะเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุด
ช่วงหลังๆกระแสซีรีส์วายมาแรง
ครับ
ยังยังแรงอยู่ในบ้านเราถ้ามีคนติดต่อบ้างไหมสำหรับครับ
ให้ผมไปเล่นซีรีส์วายแล้วครับ
เอออีกสักครั้ง
เหมือนก่อนหน้านี้จะมีนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ว่าอาจจะด้วยความที่แบบเรา เรา กำลัง happy กับตรงนี้ละกันเรา happy ในการทำงานแบบนี้ happy ในการใช้ชีวิตแบบนี้หรือว่า happy ที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ยครับผมเราเลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะทำตรงนี้ก่อนส่วนเรื่องซีรีส์วายอะไรพวกนี้เดี๋ยวไว้ว่ากัน
ถ้ามีบทดีๆก็สนใจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าถ้าบทดีก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าผมรู้สึกมันก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของการแสดงเหมือนกันว่าการที่แบบเราจะไป represent ตรงเนี้ยให้ทุกคนแบบเชื่อแล้วก็รู้สึกอินไปกับตัวเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยาก เหมือนกันครับผม
โอเคครับ
เมืองไทยอีกนาน
ไม่นานครับ เดี๋ยวประมาณ
จะบินอีกแล้วเหรอ
ไม่ถึงวีคเดี๋ยวบินอีกแล้ว
อืม
<laughs>
คือบินกลับไปที่ญี่ปุ่นหรือยังไงครับ
บินไปทำงานครับ
ไปที่ไหนไปที่ไหน
ไป ในเอเชียครับ
สักประเทศหนึงเลยเนาะเดากันไป
จากประเทศหนึ่งในเอเชียครับ
งานอะไรงานอะไร
อะไรนะครับ
งานอะไร
<laughs> โปรเจกต์ต่างประเทศครับ
เดี๋ยวจะกลับกลายเป็นศิลปินต่างประเทศท่านหนึ่งอีกแล้ว
อ่าก็ก็ดีเหมือนกันครับก็ดีก็ดีก็ดีแบบจะได้แบบความคิดถึงจะได้ทำงานกับแฟนๆบ้าง
คุณอยากรู้เปล่าว่าความคิดถึงมันฆ่าคนได้
เหรอครับ
ฆ่าคนได้
อันนี้เพลงหรือเปล่าครับ <laughs> เก่าเหมือนกันนะเพลงนี้เก่าเหมือนกันนะ แต่ผมทันไงแต่ผมทันแต่ผมทันอยู่แต่ผมทันอยู่